ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย เสียงแหบเหมือนจะไม่สบาย อืม แต่อยากเล่านะ เป็นเพราะเธอหรือเปล่าเนี่ย ที่ไปด่าคุณแอนจนปิดไอจีหนีเลยอะเออเป็นเพราะเธอหรือเปล่า แอนจักรพงษ์ปิดไอจีไปที่เรียบร้อยแล้ว น้อยใจเนี่ยสิเนี่ยทำไมทุกคนมารุมว่ารุมด่า ทั้งนั้นที่เธอก็ตั้งใจทำงาน อยากจะให้ Miss Universe อะดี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 แต่ทำไมมีแต่คนยกเลิก เออ นางงามแต่ละประเทศหลายประเทศกลับบ้านไปก็ยกเลิก ยกเลิก อะไรอะเออ มายกเลิกได้ไง ไม่อยากเป็นแล้วเหรอนางงามอะเป็นอะไรกันนักหนา เออ เธอก็น้อยใจนะสิ ก็เลยปิดไอจีไปแล้ว แต่ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน อันนี้ฉันก็ไม่รู้ แต่เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะชื่นชมคุณแอนจักรพงษ์มาตั้งนานแล้วนะ คือเธอเป็นผู้หญิงเก่ง เออ นั่นแหละทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะตอนนั้นนะ ฉันก็ชื่นชมมาโดยตลอด เพราะว่าสาเหตุหนึ่งอ่ะ ฉันน่ะก็เคยโต้คารมมัธยมศึกษาตอนสมัยเรียนอ่ะ แข่งกับคุณแอน นั่นแหละตอนสมัยเธอเรียนอยู่ที่อัสสัมชัญกรุงเทพอ่ะ เธอเป็นคนเก่งแล้วก็โดดเด่นตอนนั้นนะ โรงเรียนของฉันเจออะฉันกะแล้วว่ารอบนี้อะฉันไม่ได้ออกทีวีแน่เลยรอบต่อไปอ่ะ จริง ๆ เธอ โรงเรียนของฉันก็ตกรอบ ฉันก็เลยไม่ได้ออกทีวีต่อเลยอะเพราะแม่ฉันเลยอดดูฉันเลยอะเออ นั่นแหละก็เพราะว่าแอนจักรพงษ์นี่แหละ เออ เธอเก่ง เธอโดดเด่นมาตั้งแต่สมัยเรียน และจนเติบโตมาเธอก็ทำงานแบบเก่ง เออ ฉันก็ชื่นชมอยู่ในใจตลอด แต่ตอนนี้ไม่รู้ใครอะทำให้เธอน้อยอกน้อยใจปิดไอจีไปละ ไปอยู่ไหนฉันก็ไม่รู้ เออ และเป็นอย่างที่เขาลือหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้ว่าหอบเงินหกพันล้านหนีไปอยู่ที่เม็กซิโกอ่ะ และได้สัญชาติเม็กซิโกแล้วจากลาอูนอ่ะ อันนี้ฉันก็ไม่รู้ เธอรู้ไหม